สวัสดีอีกครั้งครับกับ LINE Rangers ก็ บอกก่อนแล้วกันว่า ถ้าสมมติ มีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็อย่างที่ว่า มดขึ้น ที่แรกก็ขึ้นแค่หูฟังอะตรงไมค์หูฟังอะจะเอา ฟองน้ำตัดเป็นอันเล็กๆ มาเสียบตรง ไมโครโฟนที่ติดกับหูฟัง เพื่อกันลมเข้า ก็ใช้ได้ดีนะ แนะนำลองทำกันดูครับ ฟองน้ำไม่กี่บาทเอง เจาะช่องตรงกลางหน่อยนึงแล้วก็เอา ส่วนไมโครโฟนเสียบเข้าไป แต่ช่องตรงกลางนั้นกันลมได้ เยี่ยม ช่วงแรกก็มดขึ้นตรงแค่ส่วนนั้นสักพักมันไต่สาย สาย สายไมโครโฟน สาย headphone ครับ เข้าคอมเลย นี่อยู่ดีก็จี๊ดเลยครับทีนี้ แต่เอาผงแป้งมาโรยก็ไล่ไปได้นิดนึง แค่แป้งนะก็พอช่วย ก็ช่วยได้นะแป้ง คือแป้งมันไปกลบกลิ่นของมดตัวก่อนหน้ามันไงทำให้มันแบบเดิน ไม่ถูกทาง เออ ใช้คำนี้แล้วกันนะ <laughs> ก็เลยไม่รู้ อาจจะ มดอาจจะพยายามเข้าไปทำรังไง ก็อาจจะมีเศษฝุ่นเศษผงไปทำให้ส่วนของไมค์ช็อตมีเสียงช็อตแบบดังมาก คือถ้ามีก็ขออภัยครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นด่านใหม่ให้ดู เปิดตรงนี้ก็ได้เรื่อยๆนะ จะเสียงดังจังเลยอะ เสียงดังก็ดังไปนานๆเล่นที อ่า มารับรางวัลครับ อันดับอยู่ท้ายๆก็ลองลงด่านพิเศษแล้วก็ได้ขนนก <laughs> ดูดิเยอะเลย ห้าสาม ไม่น่าจะตกไปวันนี้นะ จะตกทีร้อยอันดับหรือเปล่าวะ อันดับน้อยๆไม่ค่อยมีใครมาตีหรอกครับ เนี่ยพอผมแต้มน้อยๆเนี่ยผมก็ตีสวนไปพวกแต้มเยอะๆก็ แต้มมาทีสามสิบแต้ม แพ้ทีก็ลบน้อย ก็อยู่รอดได้ คือพยายามไม่ตกไปกว่านี้ครับ ถ้าตกไปกว่านี้มันเจ็บตัว อ่ะ เราเริ่มอะไรกันดี จะเล่นด่านพิเศษใหม่ให้ให้ดูครับว่ายากหรือเปล่า ซึ่งหน้าเก่าก็ไม่ยากแหละ เขาผ่านแน่นอน มั่นใจว่าพวกคุณทำได้ครับ หน้าใหม่ที่เพิ่งเริ่มเล่นก็ แนะนำยังไงดีอะ อ่ะสองตัวครับใช้แค่สองตัวหลักแหละที่จริงอ่ะ นี่ครับเล หรือตัวอื่นก็ได้ตัวชนดาวน้อยๆใช้แร่น้อยๆครับ คือถ้าจำเป็นจริงๆก็ให้จัดเต็มทีมไปเลย คือตัวชนหนึ่งหรือสองตัวที่เป็นแบบ ดาวน้อยๆครับ แค่ตัวชนเลยแบบถ้าเราไม่มีตัวแบบ top ๆนะ หาตัวไหนอีกตัวอื่นอีกก็ได้ครับแล้วแต่ เนี่ยพวกเบลล่าก็ได้พวกมี skill โลก็ได้ ไปหาเอานะสกอตนี่ก็ได้ครับ คือถ้าแบบไม่ใช่ตัวแบบ top ๆแบบตัวสี่ดาวมี skill ก็หนึ่งหรือสองดาวไป ทำให้มันเป็น master ซะ จะได้เรียกใช้ได้เร็วครับ แล้วใส่เกียร์ เกียร์จะมีเกียร์ประมาณไหนกันบ้าง คืออย่างน้อยก็ให้มีเกียร์เพิ่มเลือดหลักแสนสักอันหนึ่งอะ คือแค่หลักแสนผมว่าก็น่าจะชนกระดานนี้ได้ละ แต่นี้ใส่สองอันนี้สบายแล้ว แค่เนี้ยสำคัญแค่สองอันเนี้ยที่เหลือทำแถมไป มันมีเกียร์อื่นเพิ่มอีกไหม เพิ่มเลือดก็มีเกียร์อีวานี่แหละนะ เห็นมีเกียร์ใหม่มาด้วยเลยแต่ผมไม่ได้นะใครเปิดได้ก็ยินยินดีด้วยแล้วกัน ก็หาเกียร์เพิ่มเลือดให้ตัวชนครับ ผมไม่รู้จะแนะนำยังไง <laughs> เรื่องเก่าพูดอีกแล้ว หาอีกตัวก็ Star Goddess Connie ถ้าไม่มีแปดดาวก็เจ็ดดาวก็ได้ครับมีขายในร้านค้า เก็บแร่สะสมเอาสำหรับมือใหม่สำหรับหน้าเก่าก็เคยแนะนำให้ทำไปแล้วถ้าคุณมี ความสามารถในการเปิดจนได้ตัวที่ดีกว่าตัวนี้ก็เชิญครับ อย่างไอตัวล่าสุดอะไอเป่าฮื้อร่างแปดดาวอะก็เทพ โจมตีไกลโคตรๆอย่างนั้นแบบขี้โกงอะยืนอยู่หน้าฐานแล้วแบบ สอยเขาถึงบ้านเลยอะ <laughs> โกงเกิน ถ้ายังเปิดไม่ได้ก็ใช้นี่ครับ เจ็ดดาวมันเริ่มที่เจ็ดดาวก็พยายามเอามารวมร่างกันเป็น master ไปก่อน ก็ใช้ไปก่อน เกียร์ที่ใส่ก็ เน้นการตีกายภาพครับอะไรก็ได้ให้มันตีกายภาพค่าเนี่ย Physical Attack อะตีกายภาพให้มันสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ แค่นั้นเอง เพื่อในด่านนี้นะเพื่อความง่ายในการเล่นนะที่เหลือก็เฉยๆครับ อันนี้ก็เพิ่มตีกายภาพมันมีอีกหลายอันนะที่มันเพิ่ม คือถ้าได้ปืนอีวามาก็จบ ไม่ปืนก็อะไรอีก เออ เลื่อย เลื่อยก็เพิ่มตีกายภาพแต่มันจะน้อยไปหน่อย แต่ถ้าบวกเต็มก็เป็นหมื่นนะ ก็พอใช้ได้ ใช้แก้ขัดได้ มันก็ได้ critical rate ด้วย critical rate จำเป็นไหม มีหน่อยก็ดี คือถ้าจะมีคิดจะเอา critical damage ก็ควรจะมี critical rate แต่ถ้าไม่เน้นก็แล้วแต่ หรือหาไม่ได้ก็เอาแค่ตีกายภาพที่เยอะที่สุดเท่าที่มี ต่อมาอันกลาง อันนี้ก็ได้ครับ เพิ่มตีกายภาพเหมือนกัน บวกเต็มแล้วก็หลักหมื่นนะ ถึงจะ ไม่เท่าแบบทั้งหมดอะแต่ก็ดีกว่าไม่มี ก็ไปหาขั้นรองต่ำกว่านี้มาหน่อยมาใช้ก็ได้ เช่นมงกุฎอันเนี้ย เอ้ยหมวกกันน็อก ก็มาตีอัพให้ครบซะ นี่แบบคนต้องดวงซวยจริงๆนะ แบบไม่ได้อะไรเลย <laughs> หรือเริ่มเล่นใหม่ก็ เริ่มเล่นใหม่มันมีรูมีรูบี้เยอะนี่ ก็เปิดให้มันได้แล้วกัน เปิดไปได้ก็มันก็ไม่ได้ช่วยไง <laughs> ส่วนอันนี้ตีกายภาพอันไหนบ้างเอออันนี้ก็เพิ่ม อ่าไปเปิดหาเอาแล้วก็มาสวมใส่ซะ ได้เท่าที่มีนะ ก็จะเน้นแค่สองตัวนี้ไป ลุยกัน ตัวอื่นไม่อยากมอง เดี๋ยวเห็นแล้วเศร้า มาลุ้นกันครับ ลองเล่นไปรอบหนึ่งแล้วแล้วนะ ก็ กล่องล้วนเลย หกกล่อง <laughs> ได้สิบขนนกมารอบหนึ่ง ที่เหลือก็หนึ่งหมื่นครับ <laughs> หกกล่องห้าหมื่นกับอีกสิบขนลุง ขนรุ้ง โอ้สุดยอด ก็เล่นโชว์ก็นี้ก็พอแล้ว จะล็อกอินแค่ดูแล Guild พอแล้ว ดูแล Guild แล้วก็รับรูรูบี้ฟรีครับ ไปแบบอารมณ์ดีๆก็จะกลับมาหากันใหม่ เสียงดังเนอะ เนี่ยสปาร์โดนป้อมจบแล้วครับ คือถ้าเลเวลน้อยกว่านี้ก็ จะเหนื่อยกว่านี้นะ เดี๋ยวเอาเสียงลงแป๊บนึง อุ๊ยสุดสุดสุด โอ้ได้อีกแล้วเหรอ ไม่อยากเล่นเลย อันดับเยอะพอแล้วไง สูงกว่านี้แล้วมันจะถูกตีลงมาเหมือนกันน่ะ ก็ต้องคอยเข้ามาเก็บ คงอันดับให้มันสัก แปดสิบเก้าสิบ ไว้ <laughs> เท่าที่เห็นเลย ย้ำอีกทีนะ ถ้ามีเสียงไมค์ช็อตขอขออภัยนะครับ คือแบบมันบันทึกไปแล้วไง อ่ะ ถ้ามีเพื่อน เอส เก้าเก้า ทำไง ที่จริงก็สู้เองได้นะ โอ้โห เพื่อนก็มีตัวใหม่ ดูระยะโจมตีตัวใหม่ไปแล้วกันครับ เนี่ยถ้าใส่หนาๆเล่นเยอะๆเนี่ยมันยืนชนได้ไง แนะนำมันใส่ agility นะ อย่างน้อยก็มีค่าหลบหลีกเพิ่มขึ้น อันหลังอันล่างๆขอกล่องละดีละ โอ้โห โอ้ยยิ่งขี้เกียจเล่นอยู่ <laughs> อ่ะอ่ะเดี๋ยวแถมเดี๋ยวแถม ให้ดีต้องแถมครับ โหห้าสิบคนนกมาตอนหมดไฟ อ่ะ อันนี้มาลุ้นเอ้หัวเหม่งกัน ก็อัพขึ้นได้นะ หกขึ้นหกดาวขึ้นเจ็ดดาวพอพอไหว พอมีของอยู่บ้าง แต่เจ็ดขึ้นแปดนี่ไม่ไหว กบหมดแล้ว กบแดงไม่ไม่ได้มัน สามเดือนแล้วล่ะทีเนี้ย <coughs> ก่อนหน้านี้จะพูดสองเดือนใช่ไหม ตอนนี้สามแล้วล่ะ เนี่ยในตัวชนแรงๆก็สบายแล้วครับ แล้วก็แนวหลังเราก็สเปซใส่ป้อมจบ คือถ้าดาวน้อยกว่านี้ก็จะตีเบากว่านี้ก็ต้องสู้นานกว่านี้นิดนึง หรือใช้ไอเทมช่วยก็ได้ครับ โอ้โห แจกเลย แจกกระจายแล้ววะ ขอให้ได้กันแล้วกัน ใครอยากได้ก็ขอให้ได้แล้วกัน ทีนี้เยอะเลย ก็ไม่เป็นไร เราก็ไม่ต้องเล่นเยอะ เล่นเท่าเดิมครับ คือถ้ามันโหดนักก็ เดี๋ยวค่อยโชว์แล้วกันนะ ไว้ด่านอื่น ด่านที่ดูว่าจะยากกว่านี้แล้วกัน โชว์สเต็ปกันอีกรอบ เดี๋ยวไปโชว์เลยแล้วกัน จะได้มาเล่นแบบเพลินๆ ไม่งั้นมันจะลืม หัวแมงดูดาวนะ ผมไม่ไหวหรอก เปลืองสายตา กลับสู่ภาวะปกติ <laughs> แจกหมื่นหมื่นเท่าเดิม คือถ้ามีรางวัลพันเดียวเราก็คงได้แหละ ใช่ไหม อ่ะ ไป ด่านนี้แล้วกัน สมมุติว่าฝ่ายตรงข้ามมันโหดแล้วกันนะ เดี๋ยวจะกดออโต้นะ ก็ก็ขี้เกียจกดอยู่ ส่งเพื่อนอะไรอะไร แล้วกดออโต้ โอ้แต่ตีเร็วว่ะ นี้ก็ไม่ยากเลย คือถ้าสมมติมันยากก็ พออีกฝ่ายจะตีป้อมแตกก็กดแชร์ไป เดี๋ยวทำอีกที สมมติว่ายากรอบนี้ คือขึ้นระดับ super master แล้วไง พลังโจมตีมันก็เพิ่มให้ อาจจะกด auto ไปเลยแล้วกัน สมมติว่ายากนะ ก็รอจังหวะที่มัน ป้อมใกล้แตก ก็กดแช่แข็งไปอ๋อนี่ก่อนมันจะแตกนะ แล้วฝั่งเราถ้าแบบเรายังไม่เก่งครับ กดโล่เลยครับ ตอนเปิดเกมกดโล่แล้วลุยเลย กดโล่ปล่อยตัวชนกับปล่อยตัวยิง แล้วก็เรียกเพื่อน แล้วก็ลุยเลย พอฝ่ายตรงข้ามตีป้อมแรกใกล้แตกเราก็แช่มัน ก่อนที่มันจะแตก ไม่งั้นเราต้องตียื้อกันอะมันเสียเวลา ถ้ามัน ตีแตกไปแล้ว เฮ้ย พอแช่เสร็จแล้วยังตีไม่ชนะอีกก็ พัดกลับเข้าป้อมเลยครับ ยิง Meteor ซ้ำ อย่าให้มันได้ผุดได้เกิด โอกาสชนะจะสูงขึ้น ไปดูคลิปเก่าๆเอา Special Stage ทำไว้มากมายครับ ทำไว้เยอะมาก หรือคำว่า search คำว่าหัดเป็นไก่ใน channel นี้ก็ได้ มันก็น่าจะด่านเดิมแล้วครับ แค่มีบอสมาเพิ่มเอง เปลี่ยนอันนี้เป็น monster ตัวใหม่ป่ะ ไม่ใช่อีวาแล้วนะ มีแม่นางคนนี้มาอีกรอบแล้ว แต่มารอบนี้ไม่น่ากลัวแล้ว แต่ก่อนยังดูน่ากลัวบ้าง Level up ก็ได้ ruby เนี่ย เก็บสะสมกันสิ แม่ครบสามสิบแล้วเปิดครบสามสิบแล้วเปิดมันก็ไม่เหลือ <laughs> พี่ก็รู้จะไปสอนไงถามได้ หา ruby มาจากไหน ก็พี่แกเล่นครบสามสิบแล้วเปิดตลอดนี่วะมันจะมีเยอะได้ได้ไง <laughs> ก็รู้อยู่นะ แต่ก็ โอ้โห แจกดีจัง อ่ะ skill เร่ง speed ให้ Ranger ฝ่ายเรา แล้วก็ เพิ่มหลบหลีกให้ Ranger ฝ่ายเราอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยหลบหลบ skill ให้ Ranger ฝ่ายเราอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะเยอะ สายว่องไวก็หลบกันเพลินเลยทีเนี้ยตี skill กันไม่โดนอ่ะ แล้วก็เพิ่ม กันเวท ให้อีก หนึ่งหมื่น ก็ก็ดีอยู่ โดนตีเบาลง skill ก็หลบได้ตีธรรมดาก็เบาลง ที่สำคัญคือมันยืนไกลอ่ะ ที่คนก็บ่นเลยอ่ะ ยืนไกลมาก ตีสเปซ Move Speed ช้าไหมก็ไม่ถือว่าช้าด้วยนะ เร็วเหรอ ก็ไม่ค่อยเร็วนี่ หลักร้อยป่ะ หลักร้อยก็ถือว่าสูง โอ้ ได้ก็ดีครับ คืออยากได้ตัวยิงไกลๆมานานแล้ว โห ไอทีหลักผมมีเป่าเฮอรุ่นเก่าอ่ะ ผมก็คิดว่ามันจะใจดีบ้างนะ แม่งไปอัพตัวใหม่ใช่เลย ไม่ใช่สิ มันไปออกตัวใหม่ใช่เลย ยืนไกลแบบนี้สปีดแบบนี้ตีป้อมมันเพลินครับ เนี่ยถ้ายังไม่แตกก็ โอ้ชนะอยู่ดี คือถ้าตีไม่เข้าเนี่ยพอมันตีป้อมไปครึ่งหลอดอะกดแช่แข็งเลย แล้วอย่างนี้ถ้าสู้ยื้อกันนานก็พายุพัดกลับฐานมันครับ แล้วก็ตีสแปร์ทุบใส่ป้อมไป เอาละ อันนี้อันอื่นบ้างได้ไหมเนี่ย เล็งไม่ไหวครับปวดตาช่วงนี้เล่นหนัก โห เท่าเดิม หกกล่อง ก็ดีมีมีมีอย่างอื่นบ้าง มันยากอะไรขนาดนี้ คือถ้ามันขึ้นแบบวิ่งมาให้ดูขนาดนี้มันควรจะ drop ให้บ้างไง คือแบบไม่ใช่แบบไม่ไม่โผล่เลยอย่างนี้เราก็เซ็ง โดนหลอกลวง ใครที่ยังเล่นไม่เก่งนะครับ ใครอยากเก่งก็ต้อง อดทนเล่นน่ะ ทุกอย่างนะครับ การเรียน การเกม การงาน อดอดทนทำอ่ะ เอ่อ ซ้ายขวาไว้สักตัวเลย พูดแล้วก็เศร้าเนี่ยผมไม่ได้จริงๆอ่ะ แม่งแบบปิดประตูไม่ให้เลยอ่ะ อ่า คือการเล่นหรือการทำอะไรพวกเนี้ย มันจะมีช่วงที่น่าเบื่ออยู่แล้วล่ะ เก็บเลเวลอะไรพวกเนี้ย ฟาร์มหาของเนี่ย คือแต่ถ้าผ่านมาได้เราก็จะเก่งไง แต่ถ้าคุณผ่านไม่ได้คุณก็จะกากอยู่อย่างนั้นตลอดไป โอ้โห หกดาว เยอะแยะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย เปิดให้ดูเลย ใจร้อนไปเลยไปหรือเปล่า มาเรียไม่ได้อัพเลยครับขี้เกียจ ไม่เยอะนี่หว่า เออ ก็เยอะนี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ดดาวละ หนึ่งตัว เปิดได้รอบล่าสุดนี้ใช่ไหม เอาหกดาวมารวมร่างเป็นเจ็ดดาวไม่ไม่ได้ได้ไงวะ <laughs> ถ้าทำได้จะสบายมากเลย คือถ้าเบื่อเรื่องเกมก็ไปพยายามเรื่องอื่นก็ได้นะ เกมแบบเล่นขำๆไปก็ได้ มันก็ไม่ได้จำเป็นมากแล้วกับชีวิต คือแต่ถ้าแบบอยากเก่ง แต่ไม่อยากเหนื่อย ก็ต้องเติมเงิน เติมเงินเท่าไหร่จะเก่ง เดือนละหมื่นครับ ถ้าบ้านรวยแนะนำ <laughs> ถ้าอยากเก่งเร็วอะ ขี้เกียจแต่อยากเก่งอะ ถ้าเติมน้อยกว่านั้นแล้วอยากเก่ง อย่าเติมครับ เสียดายตังค์ คลิกคลิก อ่า มันเป็นความจริงที่โหดร้าย เล่นอะไรต่อดี ไม่มี quest อย่างอื่นใช่ไหมเนี่ย โอเค จบแค่นี้แล้วกัน เรื่องบ่นก็แค่นี้ รับภารกิจ ทำให้สองตัวใช่ป่ะ ไม่มีหัวเชื้อสักตัว อ่ะ มีด่านไอ้นี่ด้วยเนี่ย อารีนาแจกหรือเปล่า อ่ะ ลองดู โอ้ขี้เกียจจัดอะ พอดีกว่า <laughs> ขี้เกียจ อันนี้ขี้เกียจจริงๆ เสียเวลา อ่ะ ไปดูร้านขายโคนี่โพนี่แล้วกัน ขออภัยที่เรียกแบบนี้นะ ผมจะสะดวกปากกว่า นี่ฮะ เจ็ดพันแปด ครับ ก็หา Guild ดีๆอยู่ อันนี้ช่วงนี้มัน พอคนมีเกียร์ดีๆเยอะเยอะเยอะขึ้นอ่ะ มันก็ตีชนะตลอด เราแค่ต้องไปตีให้ทันเขาเฉยๆ พอเขาตีเสร็จเราก็ได้แร่ได้อะไรด้วย ตีตายอ่ะ นี่นะ เจ็ดพันแปด สะสมไป เอาตัวนั้นก่อน ตัวที่เหลือ พี่ว่าเก็บแร่ไว้ดีกว่า มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ตัวชนเอาตัวนี้ก็ได้ แต่ก็แนะนำตัวเล็กใส่ เกียร์อีวาดีกว่า จบ เดี๋ยวนี้แบบเขาไปเปิดคิวใหม่กันเพียบเลยครับ คนในทีมก็ออกเยอะ พออยู่ไปแล้วมันตีไม่ทัน นะขออภัยครับ เลเวลขอ แปดสิบ ขึ้นไปนะ แต่ถ้าเลเวลถึงก็ add มาเลย ส่วนใหญ่จะเตะออกมากกว่า เพราะ ไปไปมาๆก็ เต็ม <laughs> เอ้ย แย่งก็แย่งกันตี <laughs> ทีแรกก็ไม่คิดว่าจะแย่งแย่งกันนะ ตอนแรกอะระแวงมากเลย แต่ตอนนี้ก็ เออ ก็ตีขยันตีกันนี่ โอเค หกสิบกว่าคน ใช้ได้ ไอ ดี หลักนี่แบบ แยกย้ายกันกระจาย เพราะเก่งกันทุกคนไงแย่งกันตีโคตรเลย ผมช่วยอะไรไม่ได้จริงขอไปครับ ไม่รู้จะลดยังไงแล้ว คือต้องไล่เตะคนออกก็ไม่ใช่เรื่องไง คือใครเขาไหวก็ออกไปตั้งตัวใหม่กันไว้มีกิจกรรมอะไรที่แบบจริงจังกว่านี้ก็ค่อยเข้ามาร่วมกันใหม่ เอาละน่าจะจบแค่นี้แล้วก็ ถ้าใน LINE Rangers นี้ไม่มีอะไรน่าสนใจก็ไปอีก Channel ก็ได้ ตามชื่อ Guild โปรโมททุกวันเลยนะ หัดเป็นไก่ครับ แล้วก็เติม เก้าเก้าเก้า ไปข้างหลังครับ ค้นหาเอา H U D P N G I เก้าเก้าเก้า ดูตรง Channel ที่ผมแนะนำก็ได้ ก็มีเหมือนกัน โอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้ละกัน เล่นให้สนุกขอให้ได้ตัวดีๆแล้วกันครับ สวัสดี